มาชิมอาหารอินเดีย
อ่ะกินนี่แล้วกันเอากลับบ้านได้
ฮะ
ซาโม
เขามีที่นั่งให้กินได้เลยเหรอ
อันนี้ไง
ไม่จริงนะ
อ๋อแล้วก็ใส่เครื่อง
แล้วก็ใส่ไส้ใส่น้ำจิ้มทั้งสองรส
อ๋อใช่ใช่ที่เห็นใน
แล้วก็ทาน้ำ
ครับเอาชุดหนึ่งครับ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่เห็นใน YouTube ไงที่เขากินกันเจาะเจาะรู อาหารอินเดีย food <laughs> อินเดีย food นะจากโคราช เจ้าแรกในไทยมั้งเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามาชิมอินเดีย food
ปานิบุรีอะไรโอนยัง
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะปา
ปานิปุรี
ปานิปุรี
รี
แป้งที่ใส่
แปลว่าอะไรนะคะพี่
เจาะแป้ง
ปุรี
ปุรีคือแป้งค่ะ
ค่ะ
ปุรีปุรี
แต่ถ้าปานีคือน้ำก็คือ
อ๋อ ปานิคือน้ำ
แป้งที่ใส่น้ำ
ผสมน้ำ
ค่ะ เอาของวางก่อนรี
แล้วก็ทานน้ำค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม เอาไปใส่ใน
เออ นี่เอานี่เจาะใหญ่ๆเลยไหนเดี๋ยว
ตัวใหญ่หน่อยนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้ใส่ไส้ได้
อืม
อินเดียกันนะคะ
ใส่เยอะดิใส่เอ่ออันนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหรอครับ
ไส้นี่มีอะไร
หรือน้ำอะไรเขา
จะเป็นน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้ม
ถ้าสีแดงอ่ะมันจะเป็นน้ำจิ้มมะขามหวานค่ะ
เอ่อไอสี
รสชาติมันก็จะอมหวานอมเปรี้ยว
สีตัวนี้แหละครับ
อันนี้ไม่ใช่ถั่วใช่ไหมหรือว่าถั่ว
ตัวถั่วชิปปีค่ะเป็นถั่วโชเลเขาเรียกว่า
ถั่วชิปปี อ่ะแกะ
เป็นถั่วอินเดียค่ะ
เป็นถั่วอินเดียนะคะ
เอา มามาใส่
ใส่น้ำจิ้ม แล้วก็ใส่ ต้องใส่ทั้งสองอย่างหรือใส่
พอแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเดียว
สองอย่างเลย
ต้องใส่สองอย่างอ่ะเปิด
แต่คนไทยจะใส่สีแดงเยอะหน่อย เพราะว่าสีเขียวมันจะเป็นมาซาล่า เป็นเครื่องเทศ แต่จะออกมิ้นท์มิ้นท์นะคะ
มีกี่ลูกนะ
แปดลูกโอ้
อ่ะ เดี๋ยวชนกันชนชน
กินแล้วกินแล้วก็จะเห็นนะครับ รสชาติยังไงนะ
จะเป็นอินเดียวะ
กินไปปุ๊บแล้วคอเป็นอินเดียเลย
ดูออกดิอย่างเงี้ย
อืม
เป็นยังไง ที่เขาเห็น
อืมใส่ไส้เยอะนิดหน่อยน้ำจิ้มอีกหน่อย เจาะที่เอาเจาะตรงนี้ไม่เจาะตรงนั้น
แต่ถ้าเป็นคนอินเดียเลยเขาจะมีแต่สีเขียว
อ๋ออะไรนะคะ
อื มกินแล้วก็อินเดีย เอยอันนี้เขาเนี่ยมีเหมือนมีอะไรทอดหรือเปล่า
มาราดไปนะคะ วิธีทานนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้
มันเป็นแป้งทอดกรอบหรือเปล่าใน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 
แปลกดี
มีหอมแดงด้วยใช่ไหม
เอาพวก
อืม เหมือนกิน
เออ
เหมือนกินมันบดนั่นแหละ แต่ว่ารสชาติแบบ
ไม่กินมัน
เอาพวกเอา
ลาบ เอาพูดเลยไม่ชิมไม่รู้เออเครื่องเทศ
เครื่องเทศไง
เอามาใส่มา
แต่ว่ากลิ่นแบบอินเดียอินเดียจริง
เอาใส่มา เอยอันนี้เขามีมีเหมือนมีอะไรทอดหรือเปล่า
มาราดไปนะคะ วิธีทานนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้
มันเป็นแป้งทอดกรอบหรือเปล่าในในใน.